วันนี้จะมารีวิวเลนส์ตัวนี้ครับ Tamron ยี่สิบ สี่สิบ เอฟ สองจุดแปด ก่อนอื่นต้องบอกเลยนะครับว่าผมเนี่ยเป็นคนที่ใช้เลนส์ prime ของค่าย Sony แล้ว ผมใช้ทั้งหมด สอง ตัวครับ ตัวแรกก็คือ เอฟ อี ห้าสิบ เอฟ หนึ่งจุดแปด แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือ เอฟ อี ยี่สิบแปด เอฟ สอง นะครับ มันคือเลนส์ที่คุณภาพดีเลยทีเดียวเมื่อเทียบกับราคานะครับ ยิ่งตัวเนี้ย เอฟ อี ห้าสิบ เอฟ หนึ่งจุดแปด บอกเลยว่าแทบทุกคนที่ใช้เลนส์ prime ของ Sony จะต้องรู้จักเลนส์ตัวนี้แน่นอนครับ แต่ปัญหาคือเวลาถ่ายคอนเทนต์ผมต้องคอยเปลี่ยนเลนส์อยู่เรื่อยๆ เพราะว่าในแต่ละสถานการณ์เราไม่มีทางรู้ได้เลยว่า แต่ละฉากแต่ละจังหวะเราจะต้องใช้เลนส์มุมแคบหรือเลนส์มุมกว้าง มันจึงเป็นที่มาของการมองหาเลนส์ซูมมาใช้ เพื่อที่จะสามารถถ่ายคอนเทนต์ได้ด้วยเลนส์เพียงตัวเดียว แล้วก็ที่สำคัญนะครับน้ำหนักมันต้องเบาด้วย เพราะว่าเลนส์ตัวเนี้ยจะกลายเป็นเลนส์หลักที่ผมจะพาไปด้วยทุกๆที่เลย แต่มันจะเพียงพอต่อความต้องการจริงๆของผมไหม เดี๋ยววันนี้ไปเล่าให้ฟังครับ Tamron ยี่สิบ สี่สิบ เอฟ สองจุดแปด ไปเจอมาใน Shopee นะครับ ราคาไม่ได้แรงเลย เพราะว่า หนึ่ง ไม่ใช่เลนส์ค่าย สอง เป็นเลนส์ที่เป็นเลนส์หิ้วนะครับ ก็เลยได้ราคาค่อนข้างดีเลยทีเดียว เลนส์ตัวนี้เด่นที่ช่วงซูมระยะ ยี่สิบมิลลิเมตรถึง สี่สิบมิลลิเมตรนะครับ ระยะ สี่สิบ เนี่ยอาจจะเป็นระยะที่แปลกหน่อยสำหรับบางคน เพราะปกติเนี่ยเราจะชินกับเลนส์ที่เป็นระยะ ห้าสิบมิลลิเมตรมากกว่านะครับ แต่ด้วยน้ำหนักตัวของเจ้าเนี่ยเพียง สามร้อยหกสิบห้า กรัมเท่านั้น ที่แรกก็ค่อนข้างกังวลว่าเฮ้ยมันจะแคบพอหรือเปล่า แต่เอาเข้าจริงมันค่อนข้างอเนกประสงค์เลยทีเดียว ด้วยระยะ ยี่สิบมิลลิเมตรที่สามารถถ่ายเก็บวิวบรรยากาศหรือภาพที่มันกว้างได้ และเลนส์ระยะ สามสิบห้าถึงสี่สิบมิลลิเมตรเป็นเลนส์ที่สามารถถ่าย close up เก็บภาพวัตถุต่างๆ หรือว่าถ่าย portrait ได้เลยทีเดียว ที่สำคัญ รูรับแสงของเจ้าเนี่ยคือ เอฟ สองจุดแปด ทำให้ได้ bokeh นุ่มๆ ถ่ายกลางคืนสบายขึ้น และความคมชัดของภาพบอกเลยว่า เป็นที่น่าพึงพอใจครับ Tamron ตัวนี้น่าจะเป็นรุ่นที่เบาที่สุดแล้วสำหรับเลนส์ full frame ที่เป็นเลนส์ซูมในระยะเดียวกันนะครับ ใส่กับ เอ เจ็ด ซี ก็ถือว่ากระชับ balance ค่อนข้างดีเลยครับ ถึงแม้จะซูมไปที่ในระยะที่ ยี่สิบมิลลิเมตรก็จะมีส่วนที่ยื่นออกมาเพียงเล็กน้อย ไม่ได้ทำให้เสีย balance เลยละครับ วงแหวนซูมนิ่มกำลังดี เขาทำวงแหวนมาเป็นตำแหน่งเดียวกันกับเลนส์ค่ายของ Sony เลย ทำให้ใช้งานสะดวกมากๆครับ และที่ชอบมากก็คือฟิลเตอร์ หกสิบเจ็ดมิลลิเมตร ถ้าใครใช้เลนส์ Tamron อยู่ ก็สามารถใช้ฟิลเตอร์ร่วมกันกับเลนส์ Tamron รุ่นอื่นได้เลยครับ ระบบ Auto Focus วี เอ็กซ์ ดี ไวมาก โฟกัสไว เงียบ และถ่ายวิดีโอได้สบายๆเลยครับ เดี๋ยวผมจะมาลองทดสอบถ่ายวิดีโอการ tracking หน้า แล้วก็วัตถุให้ดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะ record เสียงผ่านไมค์จากตัวกล้องเลย เพราะว่าจะได้ดูว่าเวลาโฟกัสเนี่ยมันจะมีเสียงของมอเตอร์ดังหรือเปล่า ภาพคมตั้งแต่ระยะกว้างสุด โดยเฉพาะในระยะ ยี่สิบมิลลิเมตร ฟุ้งน้อย แล้วก็เก็บ detail ได้ดีมากครับ และข้อดีของการมี เอฟ สองจุดแปด ทำให้ฉากหลังละลายนุ่มๆ เวลาที่ถ่ายวิดีโอหรือถ่ายภาพ จะทำให้ฉากหลังกับตัวบุคคล แยกกันอย่างมีมิติที่ดีครับ แถมในระยะ ยี่สิบมิลลิเมตร โฟกัสใกล้สุด แค่ สิบเจ็ดเซนติเมตรเองครับ แทบจะติดหน้าเลนส์เลยทีเดียว ถ่ายสินค้าหรือวัตถุขนาดเล็กได้ดีมากๆเลยครับ ในขณะที่ก็มีระยะมาตรฐานให้เลือกอีก ไม่ว่าจะเป็น ยี่สิบสี่มิลลิเมตร ยี่สิบแปดมิลลิเมตร หรือแม้กระทั่ง สามสิบห้ามิลลิเมตร หรือใกล้สุดก็ระยะ สี่สิบมิลลิเมตรไปเลย เดี๋ยวผมจะเทียบแต่ละระยะให้ดูครับว่ามันจะมีความกว้างความแคบมากน้อยแค่ไหน และด้วยระยะที่ สี่สิบ มิลลิเมตร บวกกับ เอฟ สองจุดแปด นะครับ บอกเลยว่าการถ่ายรูป Portrait เนี่ยทำได้ดีมากๆเลยครับ สามารถ crop sensor เข้าไปอีก หนึ่งจุดห้า เท่า นั่นหมายความว่าเหมือนเราได้เลนส์ระยะ หกสิบ มิลลิเมตรเพิ่มเข้ามาฟรีๆเลยครับ โดยที่ถ้าถ่ายเป็นวิดีโอด้วยความละเอียด โฟร์ เค จะยังได้ความละเอียดที่เป็น โฟร์ เค อยู่ ไม่ได้เสีย detail อะไรเลยครับ แต่ว่าก็จะมีข้อสังเกตอย่างหนึ่ง ถ้าถ่ายเป็นภาพนิ่ง คุณภาพของไฟล์ก็จะลดหลั่นลงมาหน่อย เพราะว่าเราไม่ได้ถ่ายเต็มเซนเซอร์ที่ระยะ full frame ครับ มันเป็นการถ่ายเซนเซอร์ที่ crop ลงมา เพราะฉะนั้นรายละเอียดของภาพนิ่งอาจจะ drop ลงประมาณหนึ่งครับ อ้อ และที่สำคัญมีพอร์ต ยู เอส บี ซี นะครับ เอาไว้รองรับการแก้ไขปรับแต่งค่าเลนส์ต่างๆ แล้วก็รองรับการอัปเดตเฟิร์มแวร์ที่จะมีขึ้นในอนาคตด้วยครับ และถ้าใครกังวลว่ามีพอร์ต ยู เอส บี ซี อยู่ข้างนอกแบบเนี้ย มันจะมีปัญหาเกี่ยวกับการกันน้ำไหม คำตอบคือไม่ต้องห่วงเลยครับ เพราะว่าตัวเลนส์เนี่ยรองรับการกันน้ำเป็นอย่างดีนะครับ จะมีซีลระหว่างตัวเลนส์กับ body นะครับ จะมียางซีลมาให้ แล้วก็ภายในพอร์ต ยู เอส บี ซี นะครับ ก็จะมีการซีลปิดไว้ด้วย เพราะฉะนั้นใครที่ใช้ไปถ่ายตามพวกน้ำตก หรือว่ามีฝนตกปรอยๆอย่างเงี้ย ก็หายห่วงได้เลยครับ พูดข้อดีไปเยอะแล้ว เรามาถึงข้อสังเกตกันหน่อยครับ จริงๆก็มีจุดที่ต้องรู้อยู่เหมือนกันนะครับ ข้อแรกคือเลนส์ตัวเนี้ยไม่มีปุ่ม custom ครับ เพื่อนๆที่ใช้เลนส์โซนี่อาจจะใช้ปุ่ม custom ที่มากับตัวเลนส์ ไม่ว่าจะเป็นปุ่ม custom ทำอะไรก็ตาม แต่ว่าหลายๆคนเขาก็ได้ใช้ แต่ส่วนตัวผมไม่ได้ใช้นะครับ ก็เลยไม่มีปัญหา แต่เลนส์ตัวเนี้ยก็บอกเป็นข้อสังเกตว่าไม่มีปุ่ม custom ให้นะครับ ข้อต่อมาคือตัวเลนส์เนี่ยไม่มีกันสั่นในตัวนะครับ จะต้องใช้กันสั่นในตัว body ของกล้องเท่านั้น อันนี้ก็อาจจะเป็นข้อจำกัดหนึ่งที่ตัวกล้องไม่มีกันสั่น หรือว่ากันสั่นตัวกล้องอาจจะรู้สึกว่ามันไม่ได้ดีนัก ถ้ามีกันสั่นที่ตัวเลนส์ด้วยอาจจะดีกว่า แต่นี่ก็เป็นข้อจำกัดหนึ่งครับ คือไม่มีกันสั่นในตัวเลนส์ และข้อสุดท้ายอาจจะเป็นปัญหาสำหรับบางคนนะครับ ก็คือ ช่วงระยะซูมมันได้แค่ สี่สิบ มิลลิเมตร บางคนอาจจะรู้สึกว่า ชินกับเลนส์ ห้าสิบ ใช่ไหมครับ อยากได้ระยะซูมที่มันเป็น ห้าสิบ มากกว่า แต่ส่วนตัวผมรู้สึกว่าเวลาถ่าย portrait เนี่ย จริงๆผมใช้ที่ระยะ สามสิบห้า มิลลิเมตรเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็ เอฟ สองจุดแปด เนี่ย มันก็ค่อนข้างละลายหลังเป็นที่น่าพอใจสำหรับผมแล้ว ผมไม่ได้ต้องการละลายอะไรขนาดนั้น ส่วนตัวผมก็เลยรู้สึกว่าผมไม่ได้มีปัญหาครับ ผมสามารถใช้ได้ แต่คนที่ใช้ถ่ายภาพนิ่งอาจจะขัดใจนิดนึง แต่ถ้าเป็นงานวิดีโอเนี่ย ผมว่าเหลือๆครับ และถ้าถามว่าเลนส์ตัวเนี้ยเหมาะกับใคร ผมคิดว่าเลนส์ตัวเนี้ยเหมาะกับสายท่องเที่ยวหรือว่า vlogger ที่ต้องการเลนส์ตัวเดียว พกไปได้ทุกที่ ถ่ายคนหรือถ่ายไลฟ์สไตล์ที่ต้องการเลนส์ซูมด้วย เอฟ สองจุดแปด ตลอดช่วง เล็กเบา แถมราคาดีอีกด้วย ทั้งภาพนิ่งและวิดีโอเลนส์ตัวนี้ช่วยได้มากเลยครับ ยังไงก็ แอบใบ้ราคาเจ้าตัวนี้นิดนึงนะครับ ผมได้มาจากแอปส้มนะครับ ราวๆ หนึ่งหมื่นหกพัน นิดๆนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ที่ description ให้นะครับเผื่อสนใจ แล้วก็เดี๋ยวผมจะแปะร้านที่เป็น Mall ให้ด้วย เพราะว่าถ้าเป็นร้าน Mall เนี่ยจะได้ประกัน สาม ปีเต็มนะครับ เผื่อเพื่อนๆสนใจนะครับ จะแปะให้ทั้ง สอง ลิงก์ คนที่สนใจสามารถดูที่ description ด้านล่างได้เลยนะครับ และถ้าชอบรีวิวแบบนี้ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าอยากดูคอนเทนต์อื่นๆ เพิ่มเติมต่อจากนี้ ก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าจนกว่าจะสุดทางครับ